Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Haikyuu Touch on Dream นะครับ ก็จะมาสอนวิธี reroll นะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะมันเป็น ID ลองทดลองเล่นนะครับ ก็วิธีรีก็10วิประมาณเอ้ย10 วิธี รีจนถึงเปิดกาชาก็ประมาณ นี่5นะ5วินะครับ5วิ เข้ามาปุ๊บนะครับ เหมือนกับ เชื่อม Google Play หรือว่า Gmail มันจะบั๊กนะครับ ที่จริงน่าจะได้เป็น 10 ID เหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นที่ผมเล่นนะครับ อันนี้นะครับข้ามเลยครับนี่ไม่ต้องไปเล่นครับ ซ้ายมือนะครับเนี่ยได้แล้วครับเปิดกาชาละ ก็รีจนกว่าจะได้ ตัวทีมอะไรนะ ผมก็ลืมชื่อแล้ว ตัวทีมพระเอกก็เก่งทุกตัวนะครับ แต่ว่าทีมโรงเรียนอื่นเขา stat มันดีกว่า กลับไปเลยครับเดี๋ยวรับของก่อน อ่ะตัวที่ผมจะให้รีนะครับ ก็มี ทีมพระเอกเก่งหมดครับ ตัวหลักนี่1มีฮินาตะ2 3 4 5 6เนี่ย6ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ แล้วก็มาดูทีมหนึ่งเนี่ยไอเนโกมะนะครับ มีตัวนี้เทสึโร่กับเคนมะนี่ครับสองตัวนี้เก่งนะครับ แล้วก็โชเฮก็โอเค แล้วก็ โนบุยุกินะครับ ส่วนนี้ก็คือ ทากุนะครับ ทากุก็ดีครับ แล้วก็ใครเนี่ย อันนี้คันจินะครับ ส่วนนี้โทรุก็ดีครับ แล้วก็ นี่ชินจินะครับ แล้วก็ยูทาโร่ ทาโร่ตัวตีก็นี่ฮาจิเมะ แล้วก็ เคนสุเกะ เคนทาโร่ เคนทาโร่ก็โอเคครับ เคนทาโร่ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำทีมนี้ ทีมนี้ก็กากนะครับ นี่ โยซุรุนะครับ อันนี้ อิซาโนะ ซาโนะก็โอเคนะครับ นี่ทีมมังกรนะครับ มียูจินะครับ แล้วก็ โนบุก็ดีนะครับ โนบุ ตัวเนี่ย57เลยบล็อก แล้วก็คัตสึคัตสึ จำไม่ได้ คัตสึกากนะครับ เท่านี้นะแล้วก็นี่ มีคาสุครับ อันนี้ดีครับนี่59นะครับ ทอส ชิน ชุน ชุนกิ ชุนกิก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ รีหาเลยนะครับ ก็เปิดเลยครับ อันนี้ฟรีครับ กดก่อนเลย กากนะครับ แสงไม่ขึ้น แล้วก็มาเปิดที่ตาฟรีครับ ฮินาตะฟรี กากครับ ข้าม อุ้ย กระเด้งมา เงินนะ เอาฮินาตะน่าจะใช้กิจกรรมน่าจะดีกว่า อันนี้ดีกว่า โอ้ อันนี้กาก กากนะครับ ไอโคนิกไม่ออก ว่าแล้วเชียว อันนี้ก็ รีครับ ก็มากดที่ซ้ายบนนะครับ ระบบ ลงมานี่ครับ รีเซ็ตข้อมูลนะครับ กดเลยครับ ครับ เด้งออกมา ก็เล่นใหม่ครับ ไกด์เกส ก็เหมือนเดิมครับ ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าอยากเก็บไว้ ใครที่มีหลายเครื่องนะครับ หรือว่า เล่นในคอมก็ เก็บรหัสไปเปิดได้นะครับ แต่ว่ารหัสใช้ได้ 30 นาที ต้องก๊อป ID แล้วก็ ก๊อปโอนข้อมูลด้วยนะครับ รหัสโอนข้อมูลมันใช้ได้ 30 นาทีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ 5 วิ ข้ามเลย ปั๊บ นี่รับของ แค่นี้ สบายๆนะครับ
特訓の成果はどう？
ส่วนเซิร์ฟเกาหลี เซิร์ฟญี่ปุ่น โอ้โห ไปไกลนะครับ มี skin ด้วย ตัวละครอย่างเท่เลย อันนี้ก็ภารกิจเก็บไว้ รับเพื่อเปิด 10 โลนะครับ ไปกันครับ รอบนี้ให้ดู ปึ๊บ ลุงขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับ กาก ผมก็เคยเปิดได้นะ เปิดลุงได้นี่ครับ โลเดียว นะครับ กากนะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามันออกตัวดีก็จะมีแสงสีออกม่วงๆ ม่วงๆ ชมพูชมพูนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ เผื่อผมเล่นยาวแล้วก็ ตั้งทีมไอโคนิกทั้งทีมเนี่ยครับ ก็ อย่าลืมติดตามนะครับ ติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ PPAG Official นะครับ สำหรับวันนี้กราบตัวขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไซโยนาระ